ค่ะ
ครับ
วันนี้พช.ร่อนพิบูลย์ได้มาเยี่ยมบ้านผู้นำต้องทำก่อนนะคะ ในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชน ได้มีโครงการ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งได้นำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราช สุดาสยามบรมราชกุมารี ในการขับเคลื่อนให้ผู้นำต้องทำก่อน ผู้นำท้องถิ่น 7 ภาคีเครือข่ายการพัฒนาในการขับเคลื่อนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีของประชาชน นะคะ ในวันนี้ได้มาเยี่ยมบ้าน ผู้นำผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 3ตำบลควนเกย ในส่วนของบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ มี กิจกรรมอะไรบ้างนะได้ผู้ใหญ่บ้าน แนะนำตัวเองและก็ เสนอว่ามีการปลูกผัก อะไรบ้างนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายสนั่นแก้วชนะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3ตำบลควนเกย กระผมได้นำพระราชดำริของ พระสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า ซึ่ง ได้ทำการปลูกผักสวนครัวพื้นบ้าน พื้นถิ่น จำนวนไม่ต่ำกว่า 35 ชนิด จำพวกเช่นมีตะไคร้มีขมิ้น มีขนุน ที่ เป็นอยู่ตลอดปีก็คือมะนาวครับและก็มะละกอและพืชอื่นๆ อีกด้วยไม่ต่ำกว่า 30 ชนิดครับ วันนี้ผมจะ นำเมนูเสนอแกงไตปลา ขมิ้นอ่อนครับ ซึ่งขมิ้นอ่อนมีสรรพคุณ มีทำให้ภูมิคุ้มกัน ให้สุขภาพแข็งแรง และมีภูมิคุ้มกันให้ผิวหนัง ให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ มีรส อ่อนวัยทำให้ ช่วย ชะลอวัยและก็มีสารต้าน อนุมูลอิสระ พืชผักที่เราปลูกไม่ต่ำกว่า 30 ชนิด เหลือจากรับประทานในครัวเรือนสามารถแบ่งปันให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง ไว้รับประทานได้ด้วยครับเพื่อนบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเห็นก็สามารถเก็บไป ประกอบอาหารได้ครับ ซึ่งมีต้นกล้าที่จะทำการเพาะแบ่งปันให้กับลูกบ้านก็จำพวกพริก และก็มะเขือครับ ผักพื้นบ้านของเราครับ หลังจากพัฒนาชุมชนได้ลงมาส่งเสริม ในหมู่บ้านกลับผม ได้เตรียมโรงเรือนเพื่อทำการเพาะต้นกล้า ไว้แจกจ่ายลูกบ้านหลังจากผ่านช่วงฤดูฝน